แกต้องการอะไรอะทำไมถึงปล่อยให้เรามีชีวิตดีๆไม่ได้
หลิวมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเราว่าแกกำลังเข้าใจผิดอะ
เราไม่คิดว่าเราเข้าใจแกผิดนะ เราว่าเรารู้จักแกดีเลยอะ แกแค่จะแกล้งมาทำดีกับเรา เหมือนที่ทำกับเราที่ร้านน้ำหอมไง
คือ เราอยากให้เธอช่วยหาน้ำหอมให้เราตัวหนึ่ง
ใช่หรือเปล่า
ใช่
จริงเหรอ รู้ป่าวว่าน้ำหอมตัวเนี้ยเปลี่ยนชีวิตเราเลยนะ เราชอบมาก เธอก็ชอบเหมือนกันใช่ปะก็เลยให้เราตามหา
เปล่า เราเกลียด
ทำเป็นสนใจสิ่งเดียวกับเรา ทำให้เราคิดว่า ถึงแกจะไม่เคยช่วยเราเลยสักครั้งเวลาที่เราโดนแกล้ง
เข้าไปได้เข้าไปเข้าไปเข้าไปอย่าขัดขืนนะ
แต่เราก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้ แต่ความจริง แกแค่พาเรามาเพื่อบอกว่า กลิ่นที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราชอบน้ำหอม
น่าเกลียดจังเลยน้ำหอมตัวนี้ แต่ได้รู้แล้วก็ดี ว่าน้ำหอมตัวไหนน่าเกลียดที่สุด
แกโคตรร้ายกว่าคนอื่นเลยอะ คนอื่นเขาดูถูกแค่หน้าตาเรา แต่แกดูถูกสิ่งที่เราเป็นแล้วก็สิ่งที่เราชอบ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะหลิว
แต่มันอะไรหรอแกพูดแบบนั้นทำไมอะ
คือคนที่เราเกลียดคนหนึ่งใช้กลิ่นนี้อะ คือจริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบน้ำหอม แต่ไม่รู้จะชวนแกคุยเรื่องอะไร ขอโทษนะ
เพราะเราคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเดียวที่จะคุยกับเธอได้ไง แล้วเราคิดว่าเรื่องนั้นน่าจะช่วยให้เราเป็นเพื่อนกันอะ
เพื่อนเหรอ ถ้าแกอยากเป็นเพื่อนกับเราอะแกคงช่วยเราบ้างเปล่าเวลาที่เราโดนแกล้งอะ แต่แกก็ไม่
ไอ้หลิวมันสลบไปแล้วว่ะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเอาเอาเอาอะไรของมึงเนี่ย
ไม่มีอะไร แค่มาถูเศษขยะเฉยๆ
ฝากไว้ก่อนมึงอะ
หลิว หลิว
เข้าใจแล้ว ที่แกบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์ว่าคนนั้นคนนี้ว่าไม่ดี เพราะจริงๆแล้วอะ คนที่ไม่ดีที่สุดสำหรับแก ก็คือเรา